นางเอก นางเอก นางเอก
โอ้ย บอกคนมาซื้อ
ประจำช่อง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง ปลา กบ อึ่ง เขียด ดอก
ปลาเพี้ยเขาเอาเบิดแล้ว
ฮะ
ปลาเพี้ยได้สองตัว
โอ้ ได้ขายสองตัวแล้ว นั่นอึ่งยาง
อึ่งยาง เขียดกระถุง 50 บาท
ถุงละ 50 บาท คนบ่ขายบ่ คนบ่ขาย คนบ่ขาย มาหาค่าเรือ ได้กะเบิดแล้ว เมื่อกี้ขายอึ่งเบิดแล้ว อึ่ง ขายอึ่ง ขายเขียดเบิดแล้ว อึ่งเผา ดอกแค
แคธรรมชาติได้
สาวสวย สาวจากฝั่งลาว ข้ามเรือมาก็ 150 แล้ว ราคาเรือ
เรือ ค่าเรือนี่
ค่าเรือ 150 สาวสวย นางเอกประจำช่อง บ่ครับ ขอบคุณหลายครับ ขายก่อน ขายไปโลด แถมลูกค้าไปโลด พี่น้องจากฝั่งลาวครับผม เพิ่นข้ามเรือมาขายของ มากับลูกสาว หลานสาวก็บ่อยู่ดอกพี่น้อง จะไปไสหลานสาวก็ได้ หลานบ่อยู่เก้ หลานเจ้าเด้ หลานสาวเด้ มาหลานสาวหั่นบ่ หลานสาวบ่อยู่บ่ ลาวไปไส อ๋อ เออ อันนี้หลานเจ้า ปลาโขง ปลาโขง อึ่งยาง เขียด อึ่ง โอ้ ได้หลาย ถุง 50 หลาย เออ ถุงละ 50 ได้หลายเนาะ ถุงละ 50 ได้เยอะ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตาม ควันไฟอูดยุง ลาวอูดยุงนั่นน่ะ ลาวอูดยุง อูดยุง
เดี๋ยวนี้ยังคือ
แมงแคงพี่น้อง แม่เป้งตัวนี้
แม่เป้งจ้ะ
อันนี้ปลาลอยน้ำอยู่ ดงดง
ปลาลอยน้ำจ้า
ดงดงดงอยู่
ปลาโขงก็ต้องลอยน้ำ
เออ ลอยน้ำ อันนี้กินูน เต้นดงดง กินูนจุดจี จุดจี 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 เมืองนอกบ่ ข้ามแม่โขง ข้ามแม่โขงมา ข้ามโขงมา <laughs> ลาวจุดไฟอูดยุงบ่เนี่ย ลาวอูดยุง ลาวอูดยุง อูดยุง ยุงบ่อยู่เลยยุง ขอบคุณครับผม บักบวบ บักบวบใหญ่เลยนะ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบอร์ 56 ด้วยนะ บักบวบนะ เบอร์ 56 พุ้นนะ บักบวบ
ปากอยู่ดอก
เบอร์ 56 มันหลายเด้อตัวเนี้ย บักบวบใหม่ๆ พี่น้อง ปลูกเองขายเอง พุ้นน่ะ โอ้ย ปลูกเองขายเองแม่ค้า อันนี้แม่ค้าฝั่งไทย แต่ว่าหน้าตามันคือคนลาวแนวหนึ่งพี่น้อง ลาวเป็นลูกครึ่ง <laughs> เออ ลาวเป็นลูกครึ่ง ครึ่งลาวครึ่งไทย แม่นบ่เจ๊
แม่น
นั่น ข้อยว่าแล้ว บ่ผิดพลาดดอก แต่ว่าข้อยนี่ครึ่งลาวครึ่งเขมร เอาตัวนี้แม่เจ๊ เป็นตาพอดีแท้
งามเด้ ทั้งใหญ่ งาม ทั้งยาว
ยาวอีหลี ใหญ่อีหลี เข้าไปเก็บบักบวบนี่บ่ออกข้างเลย เก็บบักบวบแล้ว บ่ออกข้างเลย เก็บบักบวบนี่ ลาวย้านถืกกล้อง <laughs> บ่ถืกดอกกล้องซั่นดอก ถ่ายแต่แม่ค้าซั่นดอก ผมถ่ายแต่แม่ค้าเด้อ บ่ถืกเจ้าเด้อ <laughs> โอ้ย บักบวบใหญ่พี่น้อง เบอร์ 56 ฮะ จังซี่ละ ธรรมดา บักบวบเบอร์ 56 ของแท้นะครับ แม่ค้าบวบ ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม กดไลค์เด้อ ให้แน่ พอได้ยอดวิวนะครับผม ใหม่ๆ ช่องใหม่ๆ ฝากเนื้อฝากตัวแน่ กดติดตามนะครับผม ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ